สระไอไม้ลาย ไม่ใช่สระไอ
ไก่
แม่ไก่
Nej, behöver inte jag med ไก่ Det är samma sak.
โอเคไก่
Jeep.
จิกไม่ใช่จิบ
Jeep. Jick.
จิก
Jick vad?
ไก่จิกอะไรอ่ะ
Salt. Cow.
อ๋อไก่จิกข้าว
Hur stavar man det?
ขอทำไมเขียนตัวใหญ่จังเลยลูกเร็วๆเขียนให้ดีขออาวาขาไม่โทข้าวอ๋อไก่จิกข้าวที่จริงเขียนว่าแม่ไก่ก็ได้เขียนไก่แล้วไม่เป็นไร
Ki. ทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งเก่งมากทำอะไรทิ้งทิ้งแปลว่าหมายถึงอะไรคะ
ทิ้งวลา
ทิ้งหมายถึงอะไรแปลว่าอะไร
เอ่อ
ทิ้งแปลว่าอะไรคะ
แม่เอ่อแม่
ไม่ต้องเอาแม่แล้วเอาคนอื่นเอาเอา
แม่
แม่เอาแม่อะไร
อืม
ถ้าเอาแม่ตลอดเวลาเลยแม่
แม่ทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งอะไรคะแม่ทิ้ง
Vad betyder skräp?
กระดาษหรือว่าขยะขอไข่เออแม่ทิ้งขยะขอไข่
Är det den?
ใช่ขอไข่ยอยักษ์
Vad är det?
เขียนยอยักษ์เป็นไหมขยะไม่ทิ้งขยะยอยักษ์
Den, den här.
ใช่ค่ะใช่ยอยักษ์สระอะขยะในอะพอแล้วจบจบแล้วอ่านสิแม่
แม่ทิ้งขยะ
เก่งมาก